สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้มีเรื่องราวอะไรมาสรุปให้เราฟังกันบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับล่าสุดโรมาโน่ให้ข้อมูลในเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตูอีกหนึ่งรายที่จะเป็นขาเข้าแล้วกันนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับถึงแม้ว่าแมนยูจะเซ็นโอนาน่าเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าแมนยูก็มีแผนการดึงผู้รักษาประตูมือ2หรือว่าผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งรายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งมันอยู่ในกรณีที่ว่าถ้าเกิดดีเนสันเนี่ยเลือกย้ายออกจากทีมนั่นเองนะครับช่วงนี้ดีเนสันก็ยังคงมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมด้วยนะครับผู้รักษาประตูที่แมนยูสนใจอยู่ก็คือวลาโชดิมอสนะครับผู้รักษาประตูของทางเบนฟิก้าซึ่งผู้รักษาประตูรายนี้มีสัญญากับเบนฟิก้าจนถึงปี 2027 นะครับแล้วก็ถูกคาดหมายว่ามีความต้องการหรืออาจจะอยากย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วยนะครับก็แมนยูเล็งกันเอาไว้ว่าเตรียมดึงมาเป็นตัวหมุนเวียนเป็น backup ให้กับโอนาน่านั่นเองนะครับแล้วก็โรมาโน่เน้นย้ำนะครับว่าแมนยูกำลังสำรวจเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูมือ2โดยที่ตอนนี้มันมี 2-3 list รายชื่อที่แมนยูสนใจไม่ได้มีเพียงแต่ในรายของวลาโชดิมอสของทางเบนฟิก้าเท่านั้นนะครับส่วนทางเดนสันที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางคริสตัลพาเลซเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าพาเลซเนี่ยเขาต้องการดึงไปแทนที่กัวไอต้านะครับที่เขามองว่าดีโน่เนี่ยเป็นตัวแทนแบบระยะยาวได้นั่นเองนะครับก็เลยสนใจเป็นอย่างมากในช่วงนี้นะครับแล้วก็กำลังพิจารณากันอยู่นะครับ BBC เนี่ยก็ให้ข้อมูลออกมาเหมือนกันว่าการย้ายของดีเนสันไปพาเลซเนี่ยจะเป็นการย้ายแบบยืมตัวแล้วก็มีเรื่องของออปชั่นซื้อขาดตามมานะครับก็ในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยหนึ่งเลยในรายของวราโชดิมอสเนี่ยเขามีความต้องการจะย้ายมาเป็น backup หรือเปล่าเพราะว่าเขาอยู่เบนฟิก้าเขาก็เป็นตัวหลักถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดสนใจว่าแมนยูสนใจแต่ผู้รักษาประตูรายนี้จะยอมมาเป็น backup ให้กับโอนาน่าไหมนี่คือเรื่องแรก เรื่องที่2ครับแมนยูสนใจจริงแหละแต่ตอนนี้ตำแหน่งสำคัญจริงๆเนี่ยที่แมนยูควรเสริมมันน่าจะเป็นในตำแหน่งกองกลางตัวกลางซะมากกว่านะครับมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะในตอนนี้ถ้าเกิดดันไปซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาทีเนี้ยเชื่อกันได้ว่าแฟนผีคงไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ในตอนนี้นะครับมันเป็นตำแหน่งที่สามารถซื้อได้ครับแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบเร่งด่วนสักขนาดนั้นนะครับแล้วก็มันต้องเกิดคำถามอีกเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับว่า backup รายอื่นจะปล่อยไปทำไมอย่างเช่นมาเตโควานาธานบิชอปอย่างเงี้ยที่เป็นดาวรุ่งพร้อมใช้งานอย่างเงี้ยปล่อยไปทำไมส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องไปซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่ต้องทุ่มเงินหลายล้านไปซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่ทั้งที่ก็มีของดีอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะเกิดคำถามแน่นอนครับถ้าเกิดยังซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาอยู่นะฮะแต่อาจจะไม่ใช่ วาราโชดิมอสก็ได้อาจจะเป็น backup รายอื่นก็ได้นะครับมันก็ต้องย้อนมาดูอีกรอบหนึ่งว่าเขาจะยอมเป็น backup หรือเปล่าด้วยนะฮะในจุดๆนั้นนะครับส่วนตำแหน่งกองกลางนะครับก็คือไรอันกาเฟนเบิร์ดโรมาโน่บอกว่าแมนยูแสดงความสนใจในรายของกาเฟนเบิร์ดจริงนะครับแล้วก็กำลังจับตาดูสถานการณ์หากว่ามันมีโอกาสดึงมิดฟิลด์รายนี้มาร่วมทีม Manchester United ได้นะครับก็ต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปซึ่งบาเยิร์นเองเขาก็ไม่ค่อยอยากปล่อยสักเท่าไหร่นะครับนะส่วนในรายของมาโกวาเรตินะครับมิดฟิลด์ตัวเก่าของเปเชเนี่ยเลกีฟรายงานกันออกมานะครับโดยมีการระบุว่าตอนนี้มี3ทีมที่ให้ความสนใจเวราติก็คือ Manchester United เรานะครับแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกทีมดังจากลีกเยอรมันนะครับแล้วก็ยังมีทีมจากซาอุดิอาระเบียจริงๆเนี่ยทีมจากซาอุเขาตกลงกันได้แล้วมีการพูดคุยเบื้องต้นไปแล้วแต่ว่ายังแบบเคลียร์เรื่องของจุดสุดท้ายไม่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับทำให้ดีลเนี่ยมันก็สะดุดแล้วก็ยังไม่มีการประกาศ Official อย่างเป็นทางการสักทีนะครับเพราะฉะนั้นการย้ายเนี่ยมันก็มีทีท่าว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงไปทีมอื่นก็ได้นะครับถ้าเกิดบาเยิร์นปาดหน้าแมนยูปาดหน้ามันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับส่วนตัวผมมองว่าอาจจะเป็นการโยงข่าวหรือเปล่านะครับเพื่อทำให้ดีลเนี่ยมันสำเร็จเรียบร้อยหรือเปล่านะครับดีลที่บาราติจะย้ายไปซาอุนั่นคือสิ่งที่ผมมองนะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือผมว่าดีลเนี้ยกับแมนยูมันเกิดขึ้นได้น้อยเหมือนกันสำหรับเวราติกับแมนยูนะเวราติเป็นนักเตะที่ดีเลยครับเป็นตัวท็อปเลยแหละแต่ว่าตอนนี้แมนยูต้องการมิดฟิลด์ที่มีความสดนะครับแล้วก็พละกำลังที่จะเข้ามาแทนที่พวกคาซิเมโร่ได้นะครับอย่างเช่นในรายของอาราบัตอย่างเงี้ยนะฮะมันยังพอมองว่าเป็นไปได้มากกว่าทางเวราตินะในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับส่วนเวราติผมก็ยังย้ำนะว่าคือมันก็น่าสนใจแต่ว่าในส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าดีลเนี่ยไม่น่าจะเชื่อมโยงกับแมนยูในทิศทางที่เป็นไปได้สูงนะครับน่าจะไปในทิศทางที่อัมราบัตซะมากกว่าแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดเวราติเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงเนี่ยนะครับแมนยูก็ไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะแค่อัมราบัตแมนยูจะไปจ่ายค่าตัวยังลำบากเลยถูกไหมครับแล้วก็ในเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยแมนยูช่วงเนี้ยก็ยังลำบากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ในดีลของเวราติกับแมนยูเนี่ยมันน่าจะเป็นไปได้ยากนะครับส่วนเรื่องของโอกาสการย้ายทีมของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับก็มีนักข่าวรายงานกันออกมาอย่างรูดี้การ์ตินะครับมีการให้ข้อมูลกันออกมาว่าถึงแม้ว่าโอกาสการย้ายทีมของแม็กไกวร์ไปเวสต์แฮมมันจะล่มลงนะครับแต่ว่าโอกาสการย้ายทีมของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยมันยังเปิดกว้างอยู่นะครับมันยังมีโอกาสไปได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งถ้าเกิดแมนยูต้องการแนวรับตัวกลางรายใหม่เนี่ยแมนยูจำเป็นที่จะต้องมีการปล่อยแม็กไกวร์ออกจากทีมนะฮะแล้วก็ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเอเวอร์ตันแสดงความสนใจในตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแต่ว่ายังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาแล้วก็ทีมจากซาอุเองก็ไม่ได้ให้ความสนใจในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์ด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสที่แม็กไกวร์อยู่กับทีมต่อไปเนี่ยมันก็มีแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยโอกาสการย้ายมันก็ยังตัดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือข้อมูลที่มีการระบุกันออกมานะครับก็ออกแนวประมาณ 50-50 แล้วกันเกี่ยวกับอนาคตของแม็กไกวร์แล้วก็ ถ้าถามว่าเวสต์แฮมเจ้าเก่าทีมเดิมจะสนใจไหมโรมาโน่รายงานชัดเจนนะครับว่าตอนนี้เวสต์แฮมก็ไปจบดีลในรายของคอนสแตนตินอสเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะกลับมาสนใจแฮร์รี่แม็กไกวร์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็น่าจะไม่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับหรือว่าในอนาคตก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะโรมาโน่ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับหรือว่าให้ข้อมูลเน้นย้ำแล้วกันนะฮะว่าถ้าเกิดแบบแมนยูมีเรื่องของสถานการณ์ที่สามารถซื้อกองหลังตัวกลางรายใหม่เข้ามาได้ก่อนตลาดปิดเนี่ยในรายของชองแคร์โตดิโบก็ยังอยู่ใน list รายชื่อที่แมนยูต้องการแล้วก็ไปจะแบงปาวายังถือว่าเป็นตัวเลือกลำดับสำคัญนะครับแถมทั้งก็ยังมีรายชื่อเดิมๆอย่างแท็บโซบามาร์เกฮีอย่างนี้ครับที่แมนยูก็ให้ความสนใจด้วยนะครับแต่ตอนนี้แมนยูก็ต้องไปเคลียร์เกี่ยวกับภายในทีมก่อนนะครับแล้วก็อย่างที่เราได้ทราบกันครับว่าปาวาตอนนี้นะฮะทิศทางมันไปที่อินเตอร์มิลานซะมากกว่านะครับทำให้ถ้าเกิดแมนยูยังช้าอยู่ก็น่าจะพลาดกันไปนะครับแล้วก็เรามาข่าวสารในเรื่องของภายในสโมสรกันบ้างนะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บ MEN เนี่ยเขาก็ได้มีการให้ข้อมูลออกมานะครับเกี่ยวกับข้อมูลนักเตะได้รับบาดเจ็บของแมนยูที่เป็นนักเตะตัวสำคัญของทีมหรือว่าทีมชุดแรกนั่นเองนะครับในรายของฮอยรุนนะครับเทนฮากเคยพูดไว้นะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนว่าฮอยรุนเนี่ยพร้อมแล้วนะครับแล้วก็มีการลงสนามการฝึกซ้อมได้แล้วนะครับแต่ว่าระดับความฟิตเนี่ยมันยังไม่ถึงมันยังไม่ 100% เพราะฉะนั้นเราต้องรอดูกันไปก่อนนะครับซึ่งมันอยู่ในกระบวนการแล้วแหละของทีมที่จะมีการฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักเตะนะครับก็คาดกันว่าน่าจะกลับมาในช่วงปลายเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนหน้านะครับก็ต้องให้ลำดับขั้นตอนกันไปนะครับกลับมาแล้วก็ใช่ว่าจะลงเล่นได้เลยนะครับต้องใช้เวลาปรับตัวต้องใช้เวลาให้เวลากันหน่อยนะฮะอาจจะสัก10นาที20นาทีในการลงเล่นช่วงแรกๆไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยยกระดับขึ้นไปแบบเรื่อยๆนะครับส่วนในรายของคอบบี้ไมนูนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะฮะที่บริเวณข้อเท้าซึ่งก็น่าเสียดายนะครับที่กำลังอยู่ในทิศทางที่ดีเลยแต่ว่าดันมาได้รับบาดเจ็บในเกมช่วงพรีซีซั่นนะฮะคาดกันว่าคอบบี้ไมนูน่าจะกลับมาในช่วงปลายเดือนหน้านะครับหรือว่าก็เป็นช่วงต้นเดือนตุลาคมไปเลยนะครับนี่คือข้อมูลที่ยืนยันมานะฮะแล้วก็รายที่3ทะเลมาเลเซียนะครับตอนนี้ยังไม่ทราบว่าทะเลมาเลเซียเนี่ยจะกลับมาในช่วงไหนเพราะว่าได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงพรีซีซั่นนะครับเทนฮากเคยพูดไว้ว่าเขามารายงานตัวช่วงพรีซีซั่นแล้วก็พร้อมกับปัญหาเลยที่ได้รับบาดเจ็บเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลารักษาฟื้นฟูสภาพร่างกายนานพอสมควรนะครับนะก็รอติดตามกันว่าจะพร้อมใช้งานช่วงไหนนะตอนนี้ก็คาดกันค่อนข้างยากในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับน่าจะกลับมาได้ในเกมนัดหน้าเลยนะครับเพราะว่าเทนฮากบอกก่อนเกมพบกับสเปอร์ว่าทางแม็กไกวร์เนี่ยได้รับบาดเจ็บในระหว่างการฝึกซ้อมช่วงสุดท้ายก่อนเกมพบกับสเปอร์นะครับเป็นการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเกมนัดหน้าก็จะกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ในรายของอามัดเดียโล อามาเดียโลเนี่ยมีบริเวณหัวเข่านะครับที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าจะกลับมาได้ช่วงไหนนะครับก็เป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงพอสมควรนะครับแล้วก็ MEN ก็ได้มีการยืนยันคนสุดท้ายก็คือทอมฮีตันก็น่าจะกลับมาในช่วงเดือนนี้นะครับซึ่งทางสโมสรได้มีการประกาศแหละว่าเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บแล้วก็น่าจะพลาดเกมช่วงแรกๆในช่วงต้นซีซั่นกันไปแต่ว่าน่าจะพักได้ไม่นานสักเท่าไหร่หรอกนะครับเดี๋ยวก็จะกลับมาละนะครับปิดท้ายกันนะครับมุมมองของ MEN นะครับที่มีการมองว่าแนวรุกแล้วก็เอริก เทน ฮากต้องปรับแต่งปรับจูนมีการวางแท็กติกวางหมากให้แนวรุกของแมนยูเนี่ยมีความโดดเด่นเพิ่มขึ้นนะครับไม่รู้แหละว่าคุณจะปรับแต่งในรูปแบบการซื้อเข้ามาใหม่หรือใช้ตัวเลือกที่มีอยู่ทำให้มันดีกว่าเดิมคุณก็ต้องปรับแต่งปรับจูนกันนะครับมันต้องมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นกว่านี้ซึ่งในช่วง2เกมที่ผ่านมามันชัดเจนครับว่าเกมรุกของแมนยูเนี่ยที่เป็นตัวหลักเนี่ยประสิทธิภาพน้อยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์เกมการทำลายแนวรับการเลี้ยงผ่านคู่แข่งการจ่ายบอลการยิงประตูเป็นหลักเนี่ยนะฮะหรือว่าอีกมากมายซึ่งตอนนี้ประสิทธิภาพมันน้อยลงแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในช่วง2เกมแรกในช่วงซีซั่นใหม่นะครับมันเกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ช่วงซีซั่นก่อนเกี่ยวกับแนวรุกของแมนยูนะฮะ MEN ได้มีการเอาไปเปรียบเทียบกับพวกคู่แข่งที่แบบเป็น big team แล้วกันเอาแบบเข้าใจง่ายอย่างเช่นสเปอร์อย่างนี้นะฮะที่ไม่มีเคนเขาก็ยังคงน่ากลัวในพื้นที่เกมรุกถูกไหมครับทีมอย่างซิตี้นะครับที่มีเกมรุกผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของกองหน้าอย่างเดียวนะเกมรุกทั้งหมดเลยนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกปีกซ้ายปีกขวาศูนย์หน้าพวกเขาสามารถทำประตูได้แบบทุกทิศทางมีการออกบอลที่แม่นยำเปิดบอลที่แม่นยำนะครับแล้วก็ Liverpool อย่างนี้ครับที่มีความอันตรายอยู่แล้วซิตี้นะครับก็มีความอันตรายอยู่แล้วรอบด้านทั้งซ้ายขวาตรงกลางนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าซึ่งทีมเหล่านี้เอาคร่าวๆประมาณนี้ก่อนเอามาเปรียบเทียบกับฝั่งของแมนยูเราดูครับว่าตัวรุกของฝั่งแมนยูเนี่ยชัดเจนนะครับว่าประสิทธิภาพเนี่ยยังสู้ทีมเหล่านั้นไม่ได้นะครับที่มีการกล่าวมานะฮะตัวด้านข้างก็ได้เห็นฟอร์มมาแล้วนะครับไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการจบสกอร์การแอสซิสต์เนี่ยเราได้เห็นมาแล้วนะครับว่าคาดหวังได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งชัดเจนนะครับว่าคาดหวังได้น้อยมากๆนะครับทั้งเรื่องการแอสซิสต์การออกบอลการครอสบอลไม่ค่อยเห็นนะครับรวมไปถึงการทำประตูก็ยังไม่เฉียบคมด้วยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็ตามทั้งด้านข้างทั้งมิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่าศูนย์หน้าตัวเป้าที่ยังไร้สกอร์อยู่2เกมที่ผ่านมานะครับนี่คือจุดที่เอริก เทน ฮากต้องเร่งแก้ไขโดยด่วนนะครับถ้าไม่เร่งแก้ไขในเรื่องของแนวรุกตีนบอดนะครับหรือว่าการทำลายแนวรับฝ่ายตรงข้ามให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่านี้แย่แน่นอนนะครับอย่างที่บอกกันไปครับไม่รู้ว่าจะแก้ไขกับ choice ที่มีอยู่แบบเดิมหรือซื้อกันเข้ามาใหม่คุณก็ต้องเร่งแก้ไขแล้วนะครับถ้าเกิดคุณอยากมีเกมรุกที่ไปมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับทีมที่ว่ากันมาข้างต้นนี้นะฮะโอเคแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ